มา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 พบกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เลย รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดง ก่อนจะไปรีวิวรถสวยๆ คันนี้ให้น้องนี้ฝากที่ตั้งร้านไว้ก่อนนะคะ ร้านของเราอยู่ถนนเรียบวารีระหว่างซอย สามสิบ และ สามสิบสอง นะคะ จุดเด่นๆนะคะ ของเราจะใกล้กับสำนักงานเขตหนองจอกหรือตรงข้ามกับร้านขนมจีนณภูเก็ตสาขาหนองจอกนะคะ และที่สำคัญน้องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆของทางล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้น้องนี้มากับเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุด สี่ V Sigma โฟร์ สวยๆ แบบนี้เลยกระจังหน้านะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ตัดกับช่องรับลมสีดำสวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกพร้อม เป็นคิ้วตัดสีโครเมียมให้เรียบร้อยเลย ส่วนด้านล้อจะได้เป็นล้อแท้จากโรงงานเลย ทั้งสี่ล้อเลยยางนะคะ จะได้เป็นยางปีใหม่ๆใช้ไปเลยอย่างคุ้มๆ คันนี้นะคะ น้องจะเป็นสีขาว standard จากโรงงานเลย ส่วนด้านกระจกข้างนะคะ จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้เลยจ้า คันนี้นะคะ น้องนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ออปชันน้องแน่นมากๆ มาด้านพวงมาลัยของเรานะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยว่าออปชันด้านในนะคะ ลูกค้า คุ้มอย่างแน่นอน ส่วนด้านเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย เบาะหน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ด้านห้องผู้โดยสารของเรานะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ อ่าด้านหลังจะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง บอกเลยว่าสวยมากๆลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าครอบครัวใหญ่บอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนคันนี้นะคะ ด้านตัวเครื่อง ด้านตัวรถของเรานะคะ จะไม่มีริ้วรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน เรื่องนี้เราการันตีให้อยู่แล้ว ด้านหลังนะคะ จะได้เป็นไฟโชว์ด้านหลังเป็น Fortuner สวยๆ แบบนี้เลย Sigma โฟร์ นะคะ จะเป็นโลโก้ของเขานะคะ ของตัวรถและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าคะเพียงแค่แตะนะคะ ประตูหลังก็เปิดทำงานให้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะ ในการขนของขึ้นรถนะคะและที่สำคัญลูกค้าคะถ้าลูกค้าไปนะคะ ไม่ครบเจ็ดที่นั่งเราสามารถพับเบาะเก็บได้อ่าอันนี้นะคะ ด้านหลังจะเก็บของได้เยอะมากๆ ส่วนด้านพรมของเรานะคะ ลูกค้าจะได้เป็นพรมใหม่ๆเลยคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆ เดี๋ยวน้องนี้จะพาดูรอบคันกันนะคะ ว่าเหมือนที่แจ้งไปนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถนะคะเซ็นไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีบริการทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และที่สำคัญลูกค้าพนักงานนะคะ มีสลิปเครดิตดีรับไปเลยฟรีดาวน์ เดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูด้านห้องเครื่องกันว่าสวยแค่ไหน ขออนุญาตเปิดด้านห้องเครื่องสักครู่นะคะ ส่วนด้านห้องเครื่องของเรานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆได้ความเดิมไปเลยนะคะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีการขัดไขของน็อตใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันแน่นอน ตัวนี้น้องเป็นตัว คันนี้น้องเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ขับสี่ให้เรียบร้อยแล้ว เพจมกฝากระโปรงไม่เกินไม่เคยขัดไขนะคะ ไม่เคยถอดออกไปทำสีแน่นอน สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากได้ตัวน้องแล้วใช่ไหมน้องนะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาน้องอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเบอร์น้องนี้เลย